สวัสดีครับ พบกับ เอ็ม สายบุญนะครับ ก่อนอื่นฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงเฮงรวยรวยคาดแขวปลอดภัย มีโชคมีลาภครับ วันนี้มาพบกับเหรียญอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญยกาโมครับ นั่นคือรุ่นอายุยืนมหาเศรษฐีครับ วันนี้จัดเต็มๆให้เลยครับรายการรุ่นเนื้อก็จะเป็นกล่องทึบๆอย่างนี้นะครับ สีน้ำตาลเขียนว่าอายุยืนมหาเศรษฐี แต่ถ้าเป็นตัวแถมยกลังจะเป็นกล่องใส โอ้โห อย่างนี้นะครับ กล่องใสนี่ครับแถมยกลังนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกับตัวแถมยกลังรุ่นนี้นะครับ จะเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำเลยนะครับ โอ้โห แถมยกลังนี่ครับ เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำครับ ข้างบนหูเหรียญจะเป็นธรรมจักรครับ และเขียนว่าอายุยืนมหาเศรษฐี ด้านล่างเขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมจังหวัดนครสวรรค์ครับ น่าจะเป็นห่ม จีวรห่มคลุมรุ่นแรกด้วยนะครับเนี่ย โอ้โห ปีสองห้าหกสามนะครับ แต่พระออกปีสองห้าหกสี่นะครับ รุ่นนี้นะ นี่วัดห้วยด้วนครับ ถ้าเป็นตัวแถมยกหลังด้านหลังเป็นหนุมานนะครับ นี่ครับต่อโค้ดงองู ต่อโค้ดชอช้าง แล้วก็ต่อโค้ดด้าน ซ้ายมือครับ แล้วมีเคสโค้ด run number ด้านล่างนี่คือเนื้อเงินครับ หน้ากากทองคำตัวแถมยกลัง ต่อไปครับ จะเป็นเนื้อเงินครับ ในรายการลุ้นมีเนื้อเงินลงยาจีวรผืนฟ้าครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่มีต่อโค้ดงองู แล้วก็โค้ดด้านซ้ายนะครับ ไม่มีชอช้างไม่มีอะไร โอ้โหสามแปดโอ้โห หมายเลขสามแปดนะครับ องค์นี้นี่คือเนื้อเงินนะครับ <coughs> ต่อไปเป็นเนื้อเงินลงยาจีวร ผืนส้มนะครับ ต่อโค้ดเหมือนกันไหมต่อโค้ดโอ้โห เมื่อกี้สามแปดนี่แปดสามโอ้โห นี่ครับต่อโค้ดงองูเช่นเดียวกันครับอีนี่เหรียญรุ่นนี้ก็เป็นหนึ่งรุ่นที่สวยนะครับ เป็นเหรียญขนาด ค่อนข้างจะใหญ่เล็กน้อยนะครับ รุ่นนี้จะมีลงยาแล้วก็งานหน้ากากนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อเงินลงยาจีวรพื้นเหลืองครับ ต่อโค้ดงองูหมายเลขหกสองนะครับ รุ่นนี้มีเนื้อปากก้า เนื้อทองทิพย์เนื้อทองแดงนะครับ นี่อีกรุ่นหนึ่งครับ นี่ครับโอ้โหนี่ผมได้เนื้อนวะมาครับ นี่คือเนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับ นวะหน้ากากเงินหมายเลขแปดโอ้โห นวะก็ต่อโค้ดนอหนูครับอาบาก้าก็ต่อโค้ดออ่างนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ นี่ครับใครเช่าหาบูชาได้ราคาไม่แพงแน่นอนรุ่นนี้นะครับยังเช่าหาบูชาได้อยู่ราคาหลักร้อยนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยคาดแคล้วปลอดภัยสวัสดีครับ